ช่วงนี้ติดตามกันครับวิกฤตชายแดนไทยกัมพูชานะครับ เรื่องของทุ่นระเบิดนะฮะ
ครับ
จนล่าสุดเนี่ยเป็นเรื่องของการระงับปฏิญญาสันติภาพระหว่างไทยกัมพูชานะครับ ติดตามเรื่องนี้กันครับว่าแนวทางและหนทางไปสู่สันติภาพอย่างยั่งยืนระหว่างไทยและกัมพูชาเนี่ยด้วยสถานการณ์ในวันนี้เนี่ยเราควรที่จะมีแนวทางอย่างไรที่จะบรรลุเป้าหมายตรงนี้นะครับพูดคุยในประเด็นนี้ครับกับรองศาสตราจารย์ดร.ปณิธานวัฒนายากรผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงและการต่างประเทศครับตอนนี้อาจารย์อยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณทรงพลครับ คุณณัฐพลครับ ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับท่านครับมุมมองของท่านครับต่อการที่ท่านนายกรัฐมนตรีของไทยคุณอนุทินเนี่ยมีการสั่งระงับปฏิญญาร่วมของไทยกัมพูชาท่านมองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ครับ ก็เป็นเรื่องในเชิง นโยบายที่ตัดสินใจไปแล้วนะครับของรัฐบาล เพราะว่าคงจะมองว่า ข้อตกลงในปฏิญญาร่วมไทยกัมพูชา หรือที่เรารู้จักกันว่าเป็น ข้อตกลงสันติภาพ นะครับ ซึ่งได้ ตกลงลงนามกันเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ หลายข้อโดยเฉพาะเรื่องของการ เข้ามาวางทุ่นระเบิดนะครับใช้อาวุธ เข้ามานะครับยั่วยุหรือว่า คุกคาม ประเทศไทยหรือคนไทยก็เป็นเรื่องที่ขัดกับปฏิญญานะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าจะให้ปฏิญญา นะครับ จริงๆก็รวมถึงเรื่องการยั่วยุ รายวันในเรื่องการให้ข้อมูลที่บิดเบือนด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็มีเรื่องอื่นๆในการวางกำลังในบางพื้นที่นะครับ ที่ก็ผิดข้อตกลงมาตั้งแต่ต้นว่าไม่ควรจะทำอะไรให้สุ่มเสี่ยงต่อการเผชิญหน้า นะครับ ก็ ต้องระงับชั่วคราวนะครับ เพื่อที่จะหันไปแก้ปัญหาว่าจะทำ อย่างไรดีที่กัมพูชาจะกลับมานะครับ อยู่ในกรอบที่ตกลงกันไว้โดยมี สหรัฐอเมริกามีประธานหมุนเวียนอาเซียน มาเลเซียเป็นพยานนะครับ
ครับ
ครับ
แต่การระงับนี้ก็ทำให้เกิด แรงกระเพื่อมนะครับ คุณทรงพลคุณณัฐพลครับ
ครับ
ครับ
ตามมาในทางการทูตค่อนข้างเยอะนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นความจำเป็นในระยะสั้นนะครับ แล้วจะต้องกลับไปพูดคุยกันอีกแต่เพื่อนั้นก็ส่งผลกระทบต่อการพูดคุย นะครับของเรากับกัมพูชาจะเห็นได้ว่าการพูดคุย ในหลายกรอบก็ถูกเลื่อนออกไปนะครับ
ครับ
เพราะว่าการระงับข้อตกลงก็ถือว่าเป็นการ ลดระดับของความสัมพันธ์อีกระดับหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราได้ลดระดับกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่มีเอกอัครราชทูต ไม่มีการประชุมตามวงรอบของคณะ กรรมาธิการชุดต่างๆนะครับ และขณะนี้ ที่เหลืออยู่อย่างเช่นการทำงานร่วมกันผ่านทางข้อตกลง สันติภาพของกรอบของผู้สังเกตการณ์ ของอาเซียน AOT ก็ระงับลงไปเกือบหมดนะครับ
ครับ
รวมทั้งการกำหนดว่าจะกู้ทุ่นระเบิดที่สระแก้วนะครับซึ่งได้มีข้อตกลงกันไปแล้วแล้วก็อยู่ในเงื่อนไขที่ต้องทำนะครับและเรื่องเหล่านี้เราก็ได้ทำการชี้แจงกับสหประชาชาติไปเมื่อวานนี้นะครับ
อืม
แล้วก็น่าจะกับสหรัฐอเมริกาแล้วก็มาเลเซียนะครับแต่แรงกระเพื่อมตรงนี้นะครับก็ทำให้เกิดปัญหาอื่นตามมาหลายอย่างนะครับ
ครับ
และจำเป็นที่ต้องแก้ไขปัญหาประการแรกก็คือว่า นานาชาติบางส่วนเนี่ยนะครับก็มองว่าเราเนี่ยเป็นฝ่าย ที่ขอระงับ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแรงกดดันก็จะกลับมาที่เราก่อนนะครับอย่างที่เราเห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐจีนอาเซียนหรือนานาชาติว่า เหตุผลสำคัญที่เราระงับคืออะไรนะครับ
อืม
ทำไมไม่หาทางออกอื่นนะครับในการกดดันกัมพูชาแทนที่จะระงับและกัมพูชาก็ใช้ประเด็นนี้ ในการกดดันเราผ่านเวทีนานาชาติอย่างเช่นที่สหประชาชาตินะครับที่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศแล้วก็โดยตรง ที่กัมพูชาได้มีการสื่อสารกับทาง สหรัฐกับทางมาเลเซียนะครับอันนั้นเป็นแรงกระเพื่อม
ครับ
แรกที่เราก็ต้องอธิบายไปแล้วก็อยู่ในขั้นตอนอธิบายนะครับ แรงกระเพื่อม ที่สองก็คือว่า ในบรรยากาศภาพรวมก็จะมีแนวโน้มอยู่3เรื่องนะครับคุณทรงพลคุณณัฐพลคงเห็นจาก
ครับ
พื้นที่ส่วนตัวใน โลกสมัยใหม่ออนไลน์ Facebook ของผมแล้วนะครับว่า
ครับ
ผมคิดว่า แนวโน้ม3รูปแบบนี้ก็เกิดขึ้นหลังจากเราระงับก็คือรูปแบบแรก คนไทยส่วนใหญ่ต้องการให้เรื่องนี้จบ อย่างรวดเร็วเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับอยากมีการปฏิบัติการ
ฮะ
กับกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นการเมืองหรือการทหาร
ครับ
เฉพาะทางการทหารให้เข้มข้น หมายถึงสงครามใหญ่นะครับ
ฮะ
ซึ่งในชั้นนี้ก็ยังเป็นไปได้ไม่มากนักแล้วก็ความเสียหายก็อาจจะสูงแต่นั่นก็เป็นความต้องการ
ครับ
นะครับของไทยของคนไทยส่วนใหญ่แต่ว่าเรื่องนี้เวียดนามก็เคยทำมาแล้วนะครับ
ฮะ
ตอนที่กัมพูชาเป็นภัยคุกคามเมื่อปี 2521 ในรัฐบาลเขมรแดงของนายพรพจน์
ครับ
เวียดนามก็ส่งกำลังทหารหลายแสนคนเข้าไปยึดครองกัมพูชาเวียดนามเองก็เสียทหารไปหลายหมื่นคนนะครับ
ครับ
กัมพูชาก็ใช้เรื่องนี้ดำเนินการ นะครับกับชาติในการปิดล้อมคว่ำบาตร เวียดนามเป็นเวลา หลายสิบปีรวมทั้งไทยด้วยนะครับ ในที่สุดแล้วเวียดนามก็ต้องถอนกำลังออกจากกัมพูชาตามข้อตกลงสันติภาพที่ปารีสนะครับเมื่อปี 2534 อันนี้ก็เป็นบทเรียนของหลายประเทศที่ต้องการ ลดความหรือว่า กำจัดความเป็นปรปักษ์ของกัมพูชาให้หมดไปแต่ว่าก็ทำได้ยาก
ครับ
รูปแบบที่สองก็ จะมีการปะทะกันตามแนวชายแดนเป็นระยะระยะนะครับอาจจะมีการครอบครองพื้นที่กันได้เพิ่มนะครับ
ครับ
แล้วก็มีการเผชิญหน้ามีการ ดำเนินการทางการเมืองอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ อาจจะมีการ แทรกแซงของมหาอำนาจ นะครับเป็นระยะระยะตามจังหวะ นะครับของการแทรกแซงนะครับซึ่งก็จริงๆรูปแบบนี้ก็เกิดขึ้นอยู่นะครับ
ครับ
เป็นรูปแบบซึ่ง ยืดเยื้อยาวนานต่อเนื่อง นะครับแต่ว่า
ครับ
ในรูปแบบนี้คนไทย จำนวนมากเหมือนกันก็ต้องการให้มันรวดเร็วเข้มแข็งเข้มข้น
ครับ
นะครับอย่างน้อยๆก็ทำให้คนไทยรู้สึกว่าเราไม่ได้เสียเปรียบไปมากกว่านี้หรือได้เปรียบกลับเข้ามาบ้างในเวทีนานาชาติในตามแนวชายแดนเพราะว่าขณะนี้ คนจำนวนมากทางฝั่งของเราก็รู้สึกว่าอยู่ ดำรงชีวิตได้อย่างไม่ปกติสุขนะครับต้องหวาดระแวง ต้องเหมือนกับถูกกระทำจากกัมพูชาต้องถูกบิดเบือนนะครับ รายวันอย่างเช่นเมื่อวานก็เห็น
ครับ
ผู้ประกวดนางงามของกัมพูชาขึ้นไปกล่าวหาเราบนเวที
ครับ
นะครับทำให้เราก็ไม่พอใจแล้วก็รู้สึกว่าต้องทำอะไรให้ดีขึ้นนะนี่เป็นรูปแบบที่สองแต่รูปแบบที่สามที่ผมคาดการไว้ เมื่อหลายวันก่อนก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับคือการแทรกแซงอย่างเข้มข้นแล้วก็รวดเร็วของมหาอำนาจของสหรัฐ
ครับ
นะครับของอาเซียนของจีนเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่ารูปแบบที่สามเนี่ยมาจากว่าเราไม่สามารถที่จะต้านไม่ให้ ปัญหาไทยกัมพูชาเป็นปัญหาของสองประเทศหรือว่าในระดับทวิภาคีได้อีกต่อไปเหมือนในอดีตนะครับ
อืม
ในอดีตเมื่อปี 2551 ที่เราขัดแย้งกับกัมพูชา 2554 เนี่ยนะครับ ทั้งสองครั้งนั้นเราก็ยืนแล้วก็ชาติอาเซียนก็เห็นด้วยนะครับแล้วก็กดดันให้กัมพูชากลับมาคุยกับเรานะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จมาระดับหนึ่งแต่ณวันนี้ต้องบอกว่าหลักการนั้นของเราเนี่ยไม่มีแล้วนะครับ
ฮะ
อาเซียนได้เปิดประตู ให้กับนานาชาติให้กับสหรัฐอเมริกาเข้ามา ยุ่งเกี่ยวแทรกแซงกดดันชี้นำ ที่ต้องพูดแบบนี้เพราะว่าทุกประเทศก็มีผลประโยชน์ทุกประเทศก็มี นะครับเป้าหมายของตนเองด้วยถึงแม้ว่าจะต้องการสันติภาพคล้ายๆกัน
ครับ
แต่ก็มีผลประโยชน์ต่างตอบแทนยกตัวอย่างเช่นสหรัฐต้องการลดอิทธิพลของจีนในกัมพูชาลงต้องการใช้ฐานทัพในกัมพูชามากขึ้นต้องการแร่ธาตุหายาก ในภูมิภาคของเราเป็นต้นนะครับส่วนจีนเองก็อยากจะคงอิทธิพลไว้ก็ชัดเจนตั้งแต่แรกนะครับว่าจีน ได้ส่งเสริมสนับสนุนให้กัมพูชาเข้มแข็งทางการทหารมาหลายปีและกัมพูชาก็ใช้ความเข้มแข็งนั้นมาทำร้ายมาสังหาร มาครับลุกรานอธิปไตยของเราเพราะฉะนั้นก็ต้องไปคุยกับประเทศเหล่านี้
ครับ
อย่างรวดเร็วแล้วก็คุยอย่างเดียวก็ไม่ค่อยได้นะครับ ครับคุณณัฐพลครับ
ครับ
ครับ
ในเวทีระหว่างประเทศ คุยกันเข้าใจกันดีแต่ว่าเอาเข้าจริงก็อยู่ที่ผลประโยชน์ต่างตอบแทน นะครับ
ครับ
คนทั่วไปอาจจะรับข้อมูลแล้วก็มีความรู้สึกอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็มีความเข้าใจอย่างหนึ่งแต่ว่าในการเมืองระหว่างประเทศของผู้นำของ มหาอำนาจของแต่ละประเทศเนี่ยขึ้นอยู่กับผลประโยชน์ว่าเขาจะได้รับอะไร หมายความว่าในรูปแบบที่3นี่เราจะต้องมีการเจรจาแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กันมากขึ้นเยอะเลยครับ
ครับ ครับ
แล้วก็อาจจะต้องทำให้เราต้องจัดระบบใหม่ประสานทีมต่างๆให้ไว้เป็นทีมเดียวกันนะครับเราจะ ให้ทีมเศรษฐกิจทีมการเมืองระหว่างประเทศทีมความมั่นคงทีมกระทรวงต่างประเทศเนี่ยทำงานค่อนข้างเป็นอิสระเป็นแท่งเป็นแท่งอย่างที่เราเคยทำ
ครับ
แล้วก็เคารพซึ่งกันและกันไม่แทรกแซงการทำงานของกันและกันอาจจะไม่ได้นะครับการทำงานสมัยใหม่จะต้องผสมทีมเป็นลูกผสม
ครับ
นะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเราจะต่อรองเรื่องเกี่ยวกับการใช้พื้นที่ของเราซึ่งสหรัฐอเมริกามาใช้พื้นที่ของเราจริงๆมากที่สุดแล้วนะครับใน
ฮะ
ภาคพื้นดินการซ้อมรบคาบโกเนี่ยมีกำลังพลหลายหมื่นนายถ้าเราจะต่อรองว่าถ้าตรงนั้นจะทำต่อสหรัฐอเมริกาจะต้องช่วยเราอย่างไรเนี่ยมันจะต้องให้ทีมกระทรวงกลาโหมทีมกระทรวงความมั่นคงมาร่วมทีมเจรจา กับทีมอื่นๆด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็จริงๆก็พูดกันเยอะนะครับว่า ประเด็นทางเศรษฐกิจภาษีเกี่ยวข้องหรือไม่ นะครับโดยรายละเอียดเนี่ยไม่น่าจะเกี่ยวข้องในแง่ของอัตราจะขึ้นจะลงจะซื้ออะไรแต่ในภาพรวมว่าจะลดลงเท่าไหร่หรือว่าจะไม่ลดอะไรเนี่ยมันอยู่ที่ การเมืองฝ่ายรัฐบาลสหรัฐจะตัดสินใจฝ่ายรัฐบาลไทยจะถึงก็หมายความว่ามันอาจจะต้องต่อรองกับเรื่องอื่นๆไปด้วยอย่างเช่นที่ญี่ปุ่นทำเกาหลีใต้ทำ สิงคโปร์ทำและอีกหลายสิบประเทศก็ผสมปัจจัยที่เขาได้เปรียบนะครับ เข้าไว้ด้วยกันเพราะว่าการเจรจาทางการค้านี่ส่วนใหญ่จะเสียเปรียบหมายความว่าเสียเปรียบว่าเราได้กำไรได้ดุลการค้าเยอะเพราะฉะนั้นสหรัฐก็ไม่พอใจแล้วก็ต้องการที่จะกดดันให้เราได้กำไรน้อยลงเพราะว่าสหรัฐก็มองว่าเขาก็เสียเปรียบเขาต้องขาดดุลการค้าเพราะฉะนั้น
ครับ
ในรูปแบบที่3นี้ก็กำลังเพิ่มความซับซ้อนมากขึ้นนะครับเราจะต้องระมัดระวังแต่ที่สุดแล้วเนี่ย ปลายทางก็เหมือนกันครับคุณทรงพลครับคุณณัฐพลครับ
ครับ
ครับ
ทุกฝ่ายก็ต้องการสันติภาพดูแล้วนะครับ
ครับ
ที่กลัวกันว่าจะเป็นสงครามตัวแทนก็ยังไม่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนเพราะว่าสหรัฐอเมริกาผู้นำก็มาจากภาคธุรกิจเอกชนก็มองว่าจริงๆการยุติ ความขัดแย้งจะดีกว่าและเขาก็อยากได้รับรางวัลสันติภาพในแง่ของส่วนตัวไปด้วยเพราะฉะนั้นก็มีหลายปัจจัยที่ต้องคิดกันใหม่ครับแล้วก็หาสมดุลกันใหม่ปรับระบบ เข้าหาหลายๆประเทศแล้วก็เข้มแข็งมากขึ้นตามแนวชายแดน เราอาจจะต้องเริ่มปฏิบัติการหลายอย่างตามแนวชายแดนในระยะนี้ที่เราระงับข้อตกลงก็ต้องถือว่าเป็นโอกาสด้วยนะครับ
ครับ
ในการคุยกันความเข้าใจต่างๆก็ควบคู่กันไปครับ
ครับครับอาจารย์มองว่าหนทางสู่สันติภาพอย่างยั่งยืนจริงๆนะฮะระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยณสถานการณ์ณวันนี้อาจารย์มองว่าจะทำยังไงฮะให้บรรลุเป้าหมายตรงนั้นฮะ
จริงๆคนไทยมีคำตอบอยู่แล้วนะครับจะต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้นำ นะครับ
ครับ
ผู้นำในกัมพูชาโดยเฉพาะ และถ้าพูดถึงผู้นำเนี่ยจริงๆก็เหลืออยู่แทบจะคนเดียวแล้วนะครับที่ต้องจัดการพูดคุยกันให้จริงจัง
ครับ คนไหนครับ
นะครับ
ฮุนเซนหรือว่าฮุนมาเน็ตครับ
นั่นก็คือนายฮุนเซนครับ
ครับ
ครับ
เมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้ก็ออกมาแสดงจุดยืนอีกหลายอย่างอย่างที่เป็นข่าวนะครับคนไทยเห็นแล้วก็คงไม่สบายใจอีก นะครับแต่ว่าเขาก็มีปัญหาภายในเยอะ
อืม
นายฮุนมาเนตเป็นนายกรัฐมนตรี อย่างเป็นทางการตามกฎหมายก็จริงแต่ทุกคนทราบนะครับ
ครับ
ว่าอิทธิพลที่แท้จริงอยู่ที่นายฮุนเซนที่อยู่ในอำนาจมากว่า 40 ปีแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็มีความเชี่ยวชาญมีทักษะพิเศษหลายอย่างและทุกคนก็ทราบดีว่า นายฮุนเซนเนี่ยนะครับก็เกรงใจบุคคลสำคัญของไทยหลายคนในอดีตเพราะว่าได้เกื้อกูลช่วยเหลือกันมาแต่ในปัจจุบันสถานการณ์เปลี่ยนไปเขามี สมัครพรรคพวกในเวทีระหว่างประเทศมากขึ้นนะครับแล้วก็ผู้นำรุ่นใหม่ๆก็ไม่ได้ติดหนี้บุญคุณอะไร นะครับไม่เหมือนผู้นำรุ่นเก่าๆที่นายฮุนเซนเนี่ยติดหนี้บุญคุณหรือว่าเคารพยำเกรง กันมานานแล้วก็เราจะเห็นได้ว่าบางสมัยเนี่ย ถึงแม้ว่าความก้าวหน้า ในเรื่องข้อตกลง ตามแนวชายแดนการจัดทำหลักเขตแดนมีไม่มากแต่ว่าสถานการณ์ไม่แปรปรวนเพราะว่าเขาเคารพยำเกรงแล้วก็รอเวลาให้เราอ่อนแอลงรอเวลาให้เรา นะครับ เปลี่ยนผู้นำที่เขาไม่เกรงใจนะครับแล้วเขาก็ดำเนินการนะครับในเชิงรุก วัตถุประสงค์ปลายทางของกัมพูชาทุก คนขณะนี้ผมคิดว่าทราบดีนะครับแทบจะไม่ต้องย้ำแล้วว่า ระยะยาวที่เราเรียกว่าสุดซอยเนี่ยเขาต้องการดินแดนเพิ่มนะครับ
ฮะ
ครับ
เขาถึงไปร้องที่ ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศแล้วก็ขอให้นานาชาติขอให้ฝรั่งเศสกลับมาช่วยเขาในเรื่องแผนที่ขอให้มหาอำนาจเข้ามาช่วยแทรกแซงอย่าให้เราเข้าไปนะครับสถาปนาความมั่นคงตามแนวชายแดนที่เขาจะเสียเปรียบนะครับอันนั้นคือระยะยาวที่สุดได้หรือไม่ได้ก็เป็นประวัติศาสตร์ที่เขาจะต่อสู้นะครับ
อืม
ระยะกลางในเฉพาะหน้าก็แน่นอนเขาเรียกร้องให้มีการเปิดด่านเพราะว่าเขาก็เดือดร้อนต้องซื้อสินค้าราคาแพงขึ้นนะครับก็ต้องหันไปหาสินค้าอื่นๆที่เขาอาจจะไม่ได้คุ้นเคย คนที่เข้าไปในกัมพูชาทุกวันก็เห็นสินค้าของประเทศอื่นๆเต็มไปหมดนะครับโดยเฉพาะในบริเวณบ่อนคาสิโนและอื่นๆนะครับ แล้วก็มีผู้คนหลากหลายมากขึ้นเขาไม่ต้องพึ่งพาพลังงาน สัญญาณมือถือโทรศัพท์ของเรามากเท่าในอดีตแต่เขาก็ยังต้องการอยู่นะครับคุณ
ครับ
รัฐพลครับคุณทรงพลเพราะมันสะดวกแล้วมันก็ราคาถูกกว่าและบางกรณีเขาก็ชอบมันเป็นรสนิยม
ครับ
ที่ชอบสินค้าไทยซึ่งณวันนี้เมื่อวานก็เห็นตัวเลขที่เสียหายค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าเขาเองก็เดือดร้อน เขาต้องการให้เราลดละเลิกในการกดดัน ในการตัด นะครับ
ฮะ
เส้นสายการเงินของเขา ซึ่งส่วนหนึ่งก็มาจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับซึ่งว่ากันว่าเยอะมากเลยครับตัวเลขที่ มีการประเมินของฝ่ายต่างประเทศของสหรัฐของญี่ปุ่นของอังกฤษของนานาชาติเนี่ยเห็นแล้วหลายคนก็ ค่อนข้างเป็นกังวลมากว่าเงินรายได้เขามากกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยมาจากกระบวนการผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นถ้าเราปราบปรามเขาก็เดือดร้อนนะครับแล้วก็เขาต้องการ พยายามที่จะพูดคุยต่อรองกับเราระยะกลางนะครับแต่ระยะสั้นใช่ครับเป็นเรื่องภายในของเขาเป็นเรื่องความอยู่รอดเป็นเรื่องผู้นำเป็นเรื่องที่เขาจะจัดการขณะนี้เขาก็กำลังพิจารณาดูว่าเขาจะ นิรโทษหรือว่าเนรเทศ
ครับ
ฝ่ายค้านนะครับที่กลับใจมาร่วมมือเขาแล้วก็ขณะนี้กลับใจไปตั้งรัฐบาล ชั่วคราวหรือรัฐบาลพลัดถิ่นต่อสู้กับเขาอย่างเข้มข้นในโลกสมัยใหม่ออนไลน์นะครับก็นี่เป็นเรื่องระยะสั้นเฉพาะหน้าว่า ความนิยมของเขาเนี่ยขึ้นอยู่กับ การปิดกั้นการตรวจสอบการจัดการกับฝ่ายค้านซึ่งมีน้อยมากนะครับว่าส่วนใหญ่ขณะนี้ได้ถูกผนึกผนวกเข้าไป ในระบบของรัฐบาลซึ่งกำลังจะเลือกตั้งท้องถิ่นอีก ไม่ถึง2 ปีข้างหน้านี้แล้วนะครับแล้วก็จะมีการเลือกตั้งใหญ่ทั่วไปของผู้นำอีก3 ปีข้างหน้าเพราะฉะนั้นเขาก็มีปัญหาหลายอย่างที่เราเห็นอยู่นะครับแล้วก็ซับซ้อนถ้าเราบริหารจัดการ ได้หลายส่วนก็จะดีกับเรานะครับแต่ว่าถ้าเราบริหารจัดการไม่ได้ ถ้าเรามีความแปรปรวนมีความสับสน ไม่เป็นเอกภาพนะครับเขาก็ยังดำรงเป้าหมายเดิม ในเชิงนี้อยู่ครับระยะสั้นระยะกลางระยะยาวครับ
ครับครับวันนี้ทางรายการครับขอบคุณท่านอาจารย์มากนะครับที่มาพูดคุยกันครับ
ครับยินดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับรองศาสตราจารย์ดรปณิธานวัฒนายากรผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงและการต่างประเทศนะครับนี่คือหนทางสู่สันติภาพอย่างยั่งยืนระหว่างไทยและก็กัมพูชานะครับต้องติดตามดูนะครับแผนการแล้วก็ยุทธศาสตร์ต่างๆเนี่ยคงต้องปรับเปลี่ยนเป็นรายวัน
ครับ
นะครับต้องดูความจริงใจของกัมพูชาในการแก้ไขปัญหาตรงนี้เหมือนกัน